เอาให้เอิร์ธ
มวยคู่นี้ชกห้ายกนะครับสองพักสองนะครับห้ายกนะครับห้ายก
ไม่ใช่ข้างล่างอะสัตว์ก็เยอะ ใช่
ไฟแดงนะครับเด็กใหม่น้ำเงินเพชรสุรินทร์ มา
สืบไปเรื่อยๆสืบไปเรื่อยๆไม่หนีดิ
ถนัดซ้ายนะครับกาดขวาออก
แยบแยบหมัดไปดิ
ไปรับได้กัน ตีตีได้ไหมตีเข้าซ้าย ได้กรรมการแยกออกมา
เตา
เตะขวาแม่เพชรสุรินทร์กอดได้ใจพลิกลงเรียบลงไป
เตา เตาต่อยไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ฝ่ายเด็กใหม่นี่ขยับเข้าหา
ๆไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
แม่ ไป แม่เตะซ้ายได้อีกดอกหนึ่ง ตีหรือเปล่า หลุดไป ขยับขยับยังไม่ออกเหมือนกันแล้วก็ เข้าไปรับผ่านไป การแยกก็ว่า
มาแต่เย็บหลอกไปดิหลอก มาแต่หลอกไปดิ
ไอ้หลุดแบบนี้โดนทำโทษ โดนหมัดหนึ่งสอง ไป ดันเข้าไปติดเชือกตีได้ไหมหมดยกครับหมดยกที่หนึ่งหมดยกที่หนึ่ง เดี๋ยวคนที่สองนะครับยอดสนั่นกับเพชรพนม
เตาเตา
ยังไม่พอ
มวยก็สู้เราไม่ได้นะนี่ฟัง
นะครับ
หมัดหัดใช้เป็นประโยชน์เย็บหลอกหลอกแล้วออกตีนไป
ศิลาฤทธิ์กับ
รู้เปล่าหัดเล่นเย็บเย็บเย็บต้อนต้อนเอา
คู่ที่สี่มวยหญิงนะครับดาราไลท์กับเพชรไลท์นะครับ
เตา
คู่ที่ห้า
ไม่ต้องหนี
กับชายกลางนะครับ
เย็บหลอกหลอกวนเอาวนเอาเข้าใจป่ะเหมือนเหมือนเราเล่นเชิงรู้ป่ะ
เจ็ดเด็กมวยหญิงนะครับดาวน้อยกับฟ้างามนะครับ คู่ที่แปดนะครับจับทองกับสิงห์มณีนะครับ เราจะเรียงตามไปรายการเลยนะครับ มวยตอนนี้มาครบหมดแล้วนะครับสิบสองคู่นะครับเต็มอัตรา ยกที่สองครับที่เรียงลง
ไม่ต้องหนีบังดีๆเก็บอาวุธเก็บอาวุธดีๆแล้วออกเลย
เด็กใหม่น้ำเงินเพชรสุรินทร์ มวยคนละกาดนะครับ สุรินทร์ถนัดซ้ายถนัดขวาออกเด็กใหม่นั้น ถนัดขวา ยกสองนี่ก็ ลังกันตั้งแต่ต้นยกเลยนะแต่หลุดแล้วก็โดนกันโดนหนึ่งดอก ขยับตัดหลุดล้มลงไป เตะไปนิดนึง ขยับเข้าไปใหม่นี่ก็ยกใหม่ บิดแล้วตีได้ไหม ตีเอาขวา
โหนเตะเตะเตะเออ
สุรินทร์เตียวซ้ายแม่บิดเหลี่ยมจังหวะนี้สวยงาม
เตะ
ขยับขยับยังไม่ออกเหมือนกันครับ ขวา ไปตัดมาแล้วจังหวะที่ ยกเข่าขึ้นที่ยืนขวาเดียวนี่โดนปัดล่างเลยครับ เตรียมสมองมวยเหลี่ยมมวย ยกนี้เป็นยกที่สองครับ ของมวยคู่แรกครับ การต้องเซฟนักมวยนะครับ ล้มลงไปหัวฟาดนี่อันตรายครับเตะตัดล่างครับเป็นสุรินทร์เตะไล่หมดยกครับหมดยกหมดยก เดี๋ยวคู่ต่อไปเตรียมเลยครับเตรียมให้พร้อมนะยอดสนั่นครับ เพชรพนมดีนะครับยอดสนั่นนะครับ เตรียมไว้เลยนะครับเตรียมให้พร้อมครับ ต่อจากคู่นี้นะฮะ
เต่าเต่า พยายามออกดูดูดิไม่ต้องเร่งขนาดนั้นเดี๋ยวเข้าใจว่าออกแน่นๆจะรีบไปไหนอ่ะออกให้มันสวยงามดิ
วันนี้นี่เก้าอี้เซียนบันไดเซียนอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับ ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ
เขาไม่เอาเราแล้ว
หลังจากที่ให้เก้าอี้กรรมการไว้สามตัวตอนนี้เหลือสองบ้างเหลือตัวเดียวบ้างนะครับ คุณยายยืนยิ้มอยู่ข้างเวทีก็บอกว่าฉันไม่มีเก้าอี้นั่งแล้ว ยืนยกคุณยายพร ยกที่สามครับยกที่สาม ต่อไปยกที่สามนะครับ
ที่นี่ที่เดียวนะ และก็มีการกับสายยอดที่บอกที่มีการ คุณก้องห้วยไร่ จากคุณกรดีพิเศษและต่อไปนี้ เรามาพบกับมนตะวันฉาย ในอดีตพี่น้องอาจารย์
แล้วเด็กไปไม่ได้เพชรสุรินทร์นะเว้ย ปั๊บลงไปก็โดนบัตรล่าง ก็ไม่ไม่ เริ่มสู้ในบ้างแล้วทางด้านของเด็กใหม่ขยับเข้าไปเตะขวาต่อยซ้ายต่อยขวา นี่เริ่มสู้เต็มตัวแล้วตีขวาตีขวาโอ้ยได้เขาไม่มีโอ้โหเกี่ยวไว้เลยครับ ความเก่านี่อยู่ตรงนี้เพชรจริงๆเลยครับ แรงขึ้นมาแล้วยกสามนี่เป็นทางด้านของเด็กใหม่ ขยับเตะขวา จับต่อไปแล้วหลมลงไป ขยับเตะขวาว่าต่อยหมัดขวาเตะขวาได้รอบนึงโดนหมัดหนึ่งสองกัน เอาไปไหนตีได้ไหมไม่สำเร็จเรื่องกับว่าแย่ว่าว่า ไม่เป็นไรครับเชือกหลุดนะครับเชือกหลุดเดี๋ยวผูกเชือกก่อนนะครับเชือกนะครับผูกผูกให้แน่นๆนะผูกให้แน่นๆนิดนึง อันตรายนะครับเดี๋ยวไปฟาดตากันนะ โอ้โห แดงก็หลุดเตรียม อ่า แดงนี่ฮึดสู้ขึ้นมานี่
เตาเตาไม่ต้องตกใจเอายืนออกแน่นๆเลยไม่ต้องหนี
น่ากลัวเลยครับ ยกที่สามต่อครับเพชรสุรินทร์เด็กใหม่ตีได้หรือเปล่าบีบ
ดึงลงมาดึง เตะดึงไป
ตีได้ไหมตัวนี้ขวางหน้าได้หรือเปล่าบีบ หลมลงไป ขยับเข้าไปไล่ครับเด็กใหม่เพชรสุรินทร์ก็ โยกหมุนออกข้าง เวลาสับมือชก ขวา หมดยกครับหมดยกที่สามยกที่สาม ตอนนี้ก็คู่มวยที่เรียบร้อยนะครับมาครบตามรายการเรียบร้อยแล้วนะครับ
ฮะ
คู่ต่อไปยอดสนั่นกับเพชรพนมดีนะครับ เตรียมนะครับ เตรียมเลย
จะตายอยู่แล้ว เตาเตาเตา ช่วงนี้เดินทำเลยนะนะ
ผู้นำรายการวันนี้รัชนนท์สิปาโอกับน้องเบียร์สองมังคุกเลยครับ
นี่นี่เดินเดินออกให้อันนี้เลยนะ
เอาของดีมาให้ชมเลยนะครับ
อะไรนะเล่นเยอะเหรอแบ่งเนี่ย ร้อยนึงนะ
เดี๋ยวฝากมวยนะครับวันที่
อะไรแล้วเมื่อกี้บอกกับเด็กว่าเล่นไม่เยอะนะ
เมษายนนะครับที่ศาลากลางฉะเทรานะครับขอเชิญชมมวยนะครับ แล้วก็วันที่สิบสามเมษายนนะครับวัดบ้านหนองไหลยางที่คลองตะเกานะครับ เชิญชมมวยฟรีนะครับชมฟรี จากนี้คุณสิมมาฝากประชาสัมพันธ์มาครับยกที่สี่นะครับยกที่สี่
เฮ้ย ยังไม่หมด
อ่าเชือกนะครับเชือก ผูกกัน ให้แน่นเลยนะครับ นะครับยกที่สี่ เด็กใหม่ มาตัดล่างลงลงไป ใหม่เลย เดินเข้าหาอย่างเดียวครับสู้เข่าได้ไอ้ที่เข่า โดนบิดต่อด้วยเพชรสุรินทร์เด็กใหม่ตีเข่าแล้วส่งแล้วก็ขาส่งที่มุมเลย เข่าอีกแล้ว
เร็วเร็วเร็วปั๊มเลย
อ๋อเชือกหลุดอีกแล้วเชือกหลุด เดี๋ยวขอความร่วมมือเลยนะครับ นักมวยทุกๆค่ายเลยนะครับที่จะขึ้นชกนะครับดึงเชือกให้แน่นนะ
ออกตีนน้ำก่อน
เชือกให้แน่น เฮ้ย ได้ไหม แล้วสุรินทร์ไม่ถอยครับ
เตะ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 แรง
สู้กัน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เด็กไป
กดลงมาตี เต่าอย่ามั่วดิเต่า จับตีโหลงมากดลงมาตีเออ เดินนี่เดินนี่หมดแล้วเออ หดเตะเตะเตะ
ตีขวา
เดินลงมาเตะดิ
คอยขยับ
เตะ
จังหวะนี้
เต่าตีน้ำตีน้ำเร็วเร็ว
เรียกกรรมการแยกออกไปไอ้สุรินทร์เดินต่อซ้าย
กดลงเตะ
ไปเอาตัวรอดได้หรือเปล่าเป็นแล้วก็แม่จังหวะที่
ปั๊มเลยปั๊มเลยหมดแล้วเต่าหมดแล้ว
ขาค้างไว้แล้วก็เดิน
ตี
หมัดหนึ่งสอง
ตี
เอาได้โดนเพชรสุรินทร์
ตีขาไว้ดี
ละ
เต่าเต่าเต่าเขาไม่เอาแล้วเร็วเร็ว
เงียบแบบนี้
ออกเออ
อีกแล้ว
จับตีดิ
เด็กได้ของเด็กใหม่แต่ขวาตลอดดังฉากแล้วโดนเบิ้ลเลยแบบนี้เพชรสุรินทร์เบิ้ลหนึ่งสองสาม
ไอ้เต่า เดินเลยเร็วเร็วดิ
เข่าซอยยืดเลยกัน
โหตีตี
ได้ หมดยกครับหมดยกที่สี่ยกที่สี่อืมอะไร ของ ยกแรกๆนี่
ไอ้เต่าไอ้เต่า
เหมือนกับจะไปไม่รอดเหมือนกันครับแต่ยกที่แล้วพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเด็กใหม่นี่ก็ทำได้
ไอ้เอิร์ธนะ ไอ้เต่ามึงอย่ามั่วดิมึงจะมั่วทำไมอ่ะ
อ่ะกุญแจใครหายนะครับกุญแจ น่าจะเป็นกุญแจเข้าบ้านหรือยังไงครับเนี่ยครับอยู่นี่นะครับ
มวยเขาต่อยไม่กี่ครั้งเองเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ออกตีนนำดิเดี๋ยวเดี๋ยว
มารับนะ มารับไปด้วยนะครับท่านจะได้ไม่ต้องพังประตูบ้านนะครับ กุญแจใครหายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
เต่าเต่า เต่าเตะแล้วต่อยตึ้มเลยรู้ไหมเออ ชิงก่อนเลยชิงเบิ้ลได้เบิ้ล ยกเดียวนะยกเดียวยกห้าชนะแล้วนะเดินนะ เต่าเต่า ปั้มเขาเขาไม่เอาแล้วรู้เปล่าเออ ไม่ถอยนะไม่ถอยอย่ามั่วนะ
ครับวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับยี่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะครับวันอาทิตย์หน้านะครับพบกับ
ไปลุกเลยลุกเลยเออเจ้าขายน้อง เตาเตาเตา
ศึกดาวรุ่งวัดบ้านโพนะครับ
เตา เตา
เวทีมวยชั่วคราววัดบ้านโพนะครับ
นี่ตอนละเดินมาศอกอะทัดขึ้นไปดิ
กับคู่
งัดขึ้นไปเลย
ของก็น้องเดียพอเมืองเพชรกับนำศักดิ์สอนเจริญนะครับ ผู้นำรายการนะครับเลิศปัญญาชรสุวรรณกับเอกลักษณ์สอนจอตีบางบ่อนะครับ เดิมพันสามแสนบาทนะครับ นี่ของจริงนะครับ ในวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาครับอาทิตย์หน้าครับเจอกันที่วัดบ้านโพนะครับอำเภอบ้านโพ
เดินเลยไม่ถอยเดินเลยไม่ถอยแล้ว
ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ
ตีเนี่ยออกเลยเออ
ต่อยไปโอ้โหไม่รู้อะไรได้เสียอะไรก็ได้ครับ
ออกเลย ตีตีตีดึงด้วยตีดึงด้วยดึงตี
เอาดูชุดนี้ออก
เดินเลยเร็วๆเออเออ
เดิน
เออตีตีดึงด้วยตี
หน้าขา
เออ
จะได้ออกได้ไง เอา
เตาเร็วๆหมดแล้วเตาออกเออ
ต้านอยู่หรือเปล่า
ตีตีไปกดไปขาไปเอตีแล้วหักฝังขาด้วยลูก
ไม่ได้
ตีน เออ
เดินไปต่อมาหนึ่งสองมา
ตี
สองเรื่อย
ตี ตีนี่ไม่เคลียร์ขาไว้ดี
ก็ยังตั้งกำแพงรับไว้
เร็ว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 อีกหน่อยอีกหน่อย เออ
สุริน
ออกตีน
ตัดล่าง
ต่อยตีดิตีดิ
เดิน
ตี
วงใน
ด
ดันีเข้าเชือก เอาแล้วว้าวนักมวยในกลุ่มกรรมการต้องเรียกมาครับ ชกนะครับชก ทั้งคู่เริ่มจะไม่เข้าซะแล้ว อย่าตัด อย่าดูครับว่าใครใครจะคิดผิดครับว่าใครจะคิดผิด อ่า หมดยกที่ห้าครับยกสุดท้าย เดี๋ยวรอกันในคะแนนสักครู่หนึ่งนะครับ นักมวยนะมารับค่าตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเดินมารับค่าค่าเหนื่อยเลยนะครับ เป็นทางด้านน้ำเงินครับเพชรสุรินทร์ศิษย์เจ้เพ็ญนะครับ เอาไปชนะคะแนนไปรับค่าตัวด้วยครับ รับ